ที่นี่เกียรติกับเรื่องบ้านเฮา
เขาสิเล่นจนสอดแจ้ง
เออ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเบิงนะครับ รำผีฟ้านะครับ หรือว่าเล่นแถนนะครับ ประเพณีบ้านสะเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่บ้านหินนะครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะครับพ่อแม่พี่น้องมา ตามผมมา บาทนี่คือม่วนแท้บาทนี่ เนาะครับ สงสัยเราได้ค่าตัวแพงกว่าหมู่นะครับ
นี่ละ ศาสตร์ศาสตร์ศิลป์ แม่นบ่เฮ้ยศาสตร์แจกกลางเลย เอ้ย นี่นี่เกียรติกลางเด้อบ้านเฮา
เขาสิเล่นจนสอดแจ้งบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
เออ เออเออ เกียรติกลางเลย ประเพณีนะ เออ เออ
ไม่ได้เมียใหม่แต่เนาะหาผัวมึงเลย โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามามา ม่วนม่วนมื้อนี้ เฮ้ย ไม่สอง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะครับมาเบิ่งเล่นแถนนำกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย โอ้โอ้
โอ้ยตอนนี้เพิ่นก็เล่นผีฟ้าผีแถนเพิ่น
ครับ
ตามประเพณีบ้านเฮาเคยเล่นมาทุกปีต้องเล่นเดือนสาม
ก็สิมี พ่อแม่พี่น้องนะครับ มาร่วมงานนะครับ เป็นทิวแถวนะครับ มาให้กำลังใจนะครับนะครับ มาพ่อญาติผู้ใหญ่พอดีสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับน้องสาวเนาะครับ จะไหนล่ะนางมือนี่
พี่น้องมา เป็นกำลังใจหลายอยู่ค่ะ
บ่ เจ้าก็สิล่ำน้ำเขาวาย
โอ้ยกันนี้แล้วครอบครัวพอ
บ่อุ้ยเนาะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่น้ำกันจนว่าเมาหัวซักหัวขวบน้ำกันตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็บ่ฮู้ว่าเราเป็นเป็นยาบ่ แนวใดอีกเนาะบาดนี้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เอาคนมาโปรดขายก็ อยู่ดีไม่แห้ง
โอ้นะครับ
จนปรเมาะมึงอยู่นี่แล้ว
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องพิธีกำลังสิเริ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราตามไปเบิ่งนะครับ
มามามาด้วย
เออ เออเจ้าได้สร้างความสร้างปางคอยแล้ว ให้มันอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคนเก็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้เห็น เออให้มีเงินมีทอง เป็นเศรษฐีมั่งมีแต่เงินล้านก็ให้มันธุรกิจให้มันดีรวยเบิด มาอยู่ให้อยู่ได้อันร้อยปีเด้อค่ะอยากอยู่เป็นมนุษย์เออให้มันรักสมรักษาเอาให้แข็งแรงให้อายุมันยืนได้สัญญากันและเด้
โอ้ถือหัวน้อง อยู่ให้ได้ร้อยปี
เออ
ภาษาเขาลือเบิ่ง
อย่าขี้ข้านได้อย่าสิปากปลาทูเป็นเทวดาแล้วปากปลาทูมันสิถือดาบได้มื้อนี้ เออ
ดาบกระดาบ
อ้าว แต่ยายช่วย
หัวดาบจะต้อง
โยด่างแล้วมาบาดน้อยก็เรียนหันเด้อเจ้ายักษ์ใหญ่เจ้ายักษ์ใหญ่อู้เบิดมือตอนเที่ยงคืนขึ้นเจ้าจังเศร้าเด้อ เจ้าบ่เอิ้นข่อยบ่มาเด้อ เออ มีหยังมาคัดมาของอ่ะบ่ให้มี อืม อย่าหัก
น้องชมพู่นะครับ หลานนะครับ มาเบิ่งน้ำเขานะครับ
มากับแม่ใหญ่
นี่นะครับรอบๆนี่ก็คือท่านผู้ชมนะครับ
ผีบรรพบุรุษผีฟ้าผีแถนเล่นให้ หายเจ็บหายป่วยให้
ของภาคอีสานเฮา
เออของภาคอีสานเฮาให้อยู่ดีมีแฮง เออ
มื้อนี้ม่วนเนาะ
ง่วงอยู่ ง่วงเงาเพิ่งอยู่
<laughs>
เออ จัดตัว มันน่าจะแม่เอ้ย ใจเสียหมอมา โมงเช้าจังเลิก ใจเสียหมอมา ก็เกินตัวมันจะค่อยถึง เออ เออ
แทนเพิ่นเนี่ยเฮา เฮ็ดได้หมด คนละอย่าง คนละอย่าง
รับไปฟังเน่รับไปฟังเน่ อย่ามีฟ้อนเด้ บ่มักฟ้อน สมัยสมัยนี้บ่มักฟ้อน พัฒนาแล้ว ก็พัฒนาแล้วสมัยนี้ เผยออกมาเผยออกมาเลย เขาบอกคำจาเผยออกมา อ่า
โอ้ได้บรรยากาศครับพ่อแม่พี่น้องครับ ท่ามกลางกองไฟนะครับพ่อแม่พี่น้อง หาบ่ได้แล้วนะครับ ความสุขภาคอีสานเนาะครับ
มีแห้ง อ่า อ้าว แล้วบ่ฟ้อน อ่า อ่านี่นี่แล้วนี่แล้ว นี่แล้ว อ่า อย่างในประสานเสียง อ่า สู้สู้ ดันเข้าไปดันเข้าไป ดันเข้าดันเข้า อ่าไป อ่า
<laughs> เป็นคล้ายๆการแสดงคือกันเนาะครับรุ่น โอ้โอ้โอ้
ถ้าปากเข้าปาก
มันแซ่บบ่แม่ใหญ่หมากเนี่ย เรื่องเรื่องในโอกาสอีหยังครับ
เรื่องในโอกาสอีหยังก็คือว่าตุ่ม ตุ่มนุ่ม เด่นให้มีความสุขบ่ให้มันเจ็บมันไข้แล้วก็สิมีแต่ความสุข
อ๋อ ครับผม
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แก่ช่องนิตอิน ชาแนลด้วยนะครับ กดครับ